รายงานผลการดำเนินการสหกรณ์โรงเรียน โรงเรียนบ้านกลางตั้งอยู่เลขที่ 16 หมู่ 6 ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เปิดสอนในระดับชั้นประถมวัยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 356 คน และข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน โดยมีนายบรรหาร ปันทนันท์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านกลางมุ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียน ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต อีกทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน ได้เห็นความสำคัญของการสหกรณ์เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานตามหลักการสหกรณ์ อุดมการณ์ วิธีการสหกรณ์ และนำความรู้ทักษะที่ได้ไปใช้ในการดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างสันติสุข โรงเรียนบ้านกลางให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนการสอนการสหกรณ์มาก ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียน โดยสหกรณ์แบ่งเป็น 4 กิจกรรม กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า กิจกรรมส่งเสริมการผลิต และกิจกรรมสวัสดิการ ระบบการทำงานสหกรณ์เป็นการทำงานร่วมกัน และได้ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองในทุกๆขั้นตอน เปิดกว้างให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม รวมทั้งการทำงานที่ปลูกฝังคุณธรรมในการดำรงชีวิตร่วมกันในสังคม และเชื่อมโยงกับกิจกรรมอื่นๆ ฝึกให้นักเรียนได้หัดทำธุรกิจ เลือกซื้อสินค้า รู้จักการตั้งราคา การคิดผลกำไร หรือขาดทุน ผลจากการดำเนินกิจกรรมทำให้สหกรณ์โรงเรียนบรรลุวัตถุประสงค์ นักเรียนมีทักษะความรู้และความเข้าใจในการทำงานที่สอดคล้องกับอุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ ในการจัดกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนบ้านกลาง ได้จัดหลักสูตรบูรณาการเข้าไปยัง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอน แผนการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ที่สอดคล้องตามหลักสูตรสถานศึกษา และปรับให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร คณะครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูโรงเรียนบ้านกลางมีการพัฒนาและใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนบรรลุเป้าหมายการเรียนรู้ และส่งเสริมการจัดบรรยากาศในห้องเรียน ทางโรงเรียนบ้านกลางได้ใช้แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ในการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน และผสมผสานผ่านเว็บไซต์ห้องเรียนออนไลน์ เพื่อการศึกษา ซึ่งนักเรียนสามารถเรียนรู้และทบทวนได้ตลอดเวลา การจัดกิจกรรมสหกรณ์ในโรงเรียนบ้านกลาง แบ่งออกเป็น 4 กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมร้านค้า กิจกรรมส่งเสริมการผลิต และกิจกรรมสวัสดิการ โดยแบ่งคณะทำงานรับผิดชอบในกิจกรรม ทั้งคณะครูและนักเรียน กิจกรรมออมทรัพย์ เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการรับฝากเงิน รู้จักออมทรัพย์ ประหยัด อดออม ไม่ฟุ่มเฟือย และในฐานะของเจ้าหน้าที่ได้เรียนรู้การรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการรับเปิดบัญชี การนำเงินมาฝาก การถอนเงิน การสรุปยอดรายการฝาก ถอนรายวัน ฝึกวินัยและความรับผิดชอบ รักในการบริการ และมีความซื่อสัตย์ต่องานที่ตนได้ดูแลรับผิดชอบ กิจกรรมส่งเสริมการผลิต นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการสร้างผลผลิตทางการเกษตรของแต่ละห้อง โดยผลผลิตที่ได้นำมาขายให้กับกิจกรรมส่งเสริมการผลิต เป็นอาหารกลางวันของนักเรียน ทำให้ผู้เรียนแต่ละห้องเรียนมีรายได้ให้แก่ห้องเรียนของตนเอง เพื่อต่อยอดผลผลิตในครั้งต่อไป กิจกรรมส่งเสริมการผลิตของโรงเรียนบ้านกลาง อาทิเช่น ปลูกผัก เพาะเห็ด เลี้ยงไก่ แปรรูปผลิตภัณฑ์ ทำขนม เบเกอรี่ต่างๆ กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้า การจัดซื้อ การจัดวางสินค้า การทำบันทึกการขายรายวัน การทำบัญชีรายรับรายจ่าย นักเรียนได้เรียนรู้ระบบการทำงาน และดูแลรับผิดชอบงานของตนเองที่ตัวเองได้รับมอบหมาย มีใจรักบริการ และมีความซื่อสัตย์ต่องานที่ตนดูแล ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านกลางได้เห็นความสำคัญของการสหกรณ์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานตามหลักการสหกรณ์ อุดมการณ์ วิธีการสหกรณ์ จึงได้มีกระบวนการจัดการศึกษางานสหกรณ์ของโรงเรียนบ้านกลางอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพตามนโยบาย แผนงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปีทุกๆ ปี มีขั้นตอนการดำเนินกิจกรรมอย่างเป็นระบบ มีการกำกับ ติดตาม และพัฒนางานอย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งการประชุมและวางแผนร่วมกันเพื่อให้กิจกรรมดำเนินอย่างมีประสิทธิผล โรงเรียนบ้านกลางมีการบริหารจัดการงบประมาณ เพื่อประโยชน์ในการพัฒนางานสหกรณ์อย่างเหมาะสมและเพียงพอ มุ่งเน้นผลงานคือ คุณภาพนักเรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งยังให้การสนับสนุนสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต่องานสหกรณ์ในโรงเรียน และจัดสถานที่ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมเหมาะสม ทั้งเป็นรายกลุ่มและรายบุคคล ครูผู้สอนของโรงเรียนบ้านกลาง มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ อุทิศเวลา มีความรับผิดชอบ มีคุณธรรม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี มีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ปฏิบัติเสมือนจริงทุกขั้นตอน ทำให้นักเรียนเป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคไปพร้อมๆกัน และที่กล่าวมาคือความสำเร็จของการสหกรณ์ในโรงเรียนบ้านกลาง ความเชื่อที่ว่าในการทำงานนั้นทุกคนต้องช่วยตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงจะทำให้เกิดการทำงาน หรือการดำเนินชีวิตประสบผลสำเร็จได้ และเมื่อนักเรียนจบการศึกษาไปแล้ว สามารถช่วยตนเองด้วยการทำงานในกิจวัตรประจำวัน ช่วยเหลืองานในครอบครัว และต่อยอดหลักการทำงาน รวมถึงพัฒนาหรือมีเทคนิคที่ช่วยเหลือในชุมชน หรือหมู่บ้านที่ตนเองได้อาศัยอยู่ ให้ก้าวหน้าและมีความสามัคคี มีความเป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ มีคุณภาพชีวิตที่ดีทั้งกายและจิตใจ และเป็นกำลังสำคัญให้กับชุมชนต่อไป